ขอตัดพี่อาจารย์ไก่เอออาจารย์เก่งกับออทักตัวครับตัวนี้ครับตัวปัญหา เบี้ยนาเล็บก็ไม่ต้องเล่นเลยครับผมคิดว่าตัวเดียวครับ เอาครับอาจารย์ไก่ก็ฟันเล่นก่อนเลยครับอาจารย์ไก่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
เบี้ยจอจานครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เม็ดเม็ดจอจานครับเม็ดหน้าขุนครับเม็ดหน้าขุน
ไปครับเบี้ยจอจานครับ เม็ดหน้าคุณครับ
ครับเดี๋ยวผิดสไตล์ครับ
เบี้ยจอจานครับ เบี้ยจอจานครับเอาอีกแล้วไอ้เบี้ยตัวนี้มันมีปัญหาเหลือเกินครับ
เบี้ยชอชิงครับ เบี้ยชอสิงห้าครับ
เบี้ยจอยิงห้าไปแล้วครับอาจารย์ไก่ครับ เบี้ยได้ไหม เบี้ย อุ้ยอาจารย์เล่นมาคู่ให้ผมดูดิ
ม้างองูเจ็ดครับ
ม้าขึ้นมางองูครับ
โคนคอควายครับ
คุณกอควายครับ ม้าขึ้นไปคู่กันครับ มันจะจูบกันแล้วตอนนี้ครับ ขออนุญาตดูที่จอจอสามครับ อ้าวจุ๊บจนครับเดียวอาจารย์ครับ
อ้าวเรียบร้อยครับเรียบร้อยเลยครับอย่างนี้ครับเอาม้าชอช้างขึ้นไปชอชิงครับ
มาจอเช้าจอจริงครับ
เบี้ยคอควายครับ
นี่ครับอาจารย์ไก่เขามาของถนัดเลยครับมาเล่นมาซ้ายเลยครับรอบนี้ครับ
เบี้ยคอควายห้าครับ
เบี้ยของควายห้าครับไปครับ ไม่ขึ้นจอจริงครับ
โคนชอจริงเจ็ดครับ
คุณจอจริงเจ็ดครับไปครับ
แผ่นเมื่อกี้นะครับช่วงปลายเกมนะครับผมมึนเลยนะครับ เหมือน
ได้ครับส่วนมันมือยกครับ
เขาบังคับให้เราเดินนะครับเดินตามที่น้องเมย์เขาต้องการนะครับ
แสดงว่าเสียงมันเบาถ้าปิดกล้อง ขึ้นจอจานครับ เดี๋ยวปิดกล้องนะ
เบี้ยขอไข่ครับ ขอไข่ห้าครับ
เบี้ยของใครครับไปครับ มีคนถามว่าอาจารย์เก่งเขาทำไมหล่อจังครับก็รู้น้อยกว่าผมนิดนึงครับพี่โตครับคนขึ้นงองูครับ
โอ้ ไอ้ยะ
คนขึ้นงองูครับ อ๋ออาจารย์แม็กบอกไม่เอาไม่อ้างครับอาจารย์ไก่ครับ
เบี้ยกอไก่ห้าครับ
เบียร์กอไก่ห้าครับ โอ้โหไปลูกนี้ผมเห็นครับ
โอนขึ้นจอด
ผมเห็นครับบ่อยแล้วครับ
อะไรนะโอนจอชิง
ไปครับโปรจริงครับ
เบี้ยกอไก่สี่ครับ
กินเบี้ย
เบียร์กอไก่สี่ครับ
ไป ไม่ไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นแป๊บนึง ไม่ใช่ละผิดแล้วเรา
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับนี่ครับ
<laughs>
สวยแล้วสวยแล้ว
นี่ครับนี่ครับอาจารย์ไก่อย่างนี้ครับ
เอาเบี้ย
แล้วครับเอาแล้วครับ
เบี้ยกินครับที่คอควายครับเบี้ยกิน
เอาม้ากินเป็นหนึ่งดอกครับ
โอ้ยโอ้ยสับดังเลยนะครับอาจารย์ไก่สับดังเลยนะ
เลยเอามากินโชคดีเลยเนี่ย เบี้ยกินผมเน่าในแน่ เอาโคนถอยกลับไปคอควายครับ
ใช่ครับ นั่นนะครับท่านผู้ชม
เอาเบี้ยเบี้ยเบี้ยกอไก่กินตัดเข้าไปก่อนครับ
อุ้ยหงายด้วยครับหงายด้วยครับ
ไหนแล้วครับติดยศแล้วครับติดเป็นยศในร้อยนะครับ
กินครับโคนกินโคนกิน
เอาเบี้ยกินครับเบี้ยเขาชิงกินตัดเข้าจอจานครับ
อันนี้ดีเลยครับดีเลย
บอกภาพเนาะ
แล้วครับแล้วครับไม่ต้องอุทานครับอาจารย์ครับไม่ต้องอุทานครับถูกแน่พี่แม่
โคนไล่ม้าครับโคนไล่ม้า
เอาเบี้ยกินไล่ม้าเข้าไปอีกครับ เราทิ้งไปเลยครับม้าขาวทิ้งไปเลยครับ
ไก่ลูกไปครับไก่ลูกไปครับ
ติดยศอีกแล้วนะครับติดยศอีกแล้ว
โคนกินครับโคนกิน
โอ้โหกินครับจังหวะนี้ครับ
ไป
นี่จ้ะ
ไปหยิบน้ำมานะครับเดี๋ยวเขาทำอะไรเอ่ยเมื่อกี้เอาโคนกินใช่ไหม เอาโคนกินโอเค
สุดครับสุดอยู่แล้วครับคุณเนสสุดอยู่แล้วครับ มาเลย ไปถ่ายนะพี่วีนะ
ไม่ใช่ได้เบี้ยขอไก่คืนก่อนดิไม่ต้องสนใจ
ใช่ใช่ มันเสียเบี้ยตัวไหนไปตอนนี้
ม้าจอจานไปงองูก็กินหมดแล้วคืนหมดแล้ว
มันไม่เสียหายหรอกแถวเล่น
และนี้ถ้าได้เอากินม้าอีกตัวหนึ่งก็จะชื่นใจ
ถ้างั้น
เมย์ก็จะชื่นใจนิดนึง
ถ้างั้นดันดันโคนขึ้นไปคอควายครับ
มาเนี่ยอ้วน
ดันโคนขึ้นไปคอควายครับ
ต้องเข้าแต้มเลยพี่
อาจารย์ใจมาห้ามเลยครับตอนนี้ห้ามเลยครับ
เอาเอาม้าขึ้นไปที่ที่งองูครับ
ดูถอยม้ากับม้ายังเกียด
เขาจะกินสองใช่ไหม
จะกินโคนพี่เนี่ย
อืมเราไม่ให้กินหรอก
สิ่งได้จริงนะไม่ขึ้นผลนี่เติมม้า เติมม้าด้วยกันสองคนได้เลย
นะหมายถึงฝั่งขาวเหรอ
ม้าไปไล่แม็ก ถ้าไม่ขึ้นโคนเมื่อกี้
ม้าไปไล่เม็ดก่อนก็โดนเม็ดแทงไล่ม้าดิ
ต้องถอยม้าตัวนี้กลับมาไงเพราะว่าม้าเนี่ยตัวนี้มันเสียบไป
ใช่ใช่
ไม่ใช่การไม่ให้ม้าพี่เจมันตำแหน่งแทนเนี่ย
อ๋อ ใช่ใช่อันนี้มันมันดูดขุนแล้วเดี๋ยวมาพี่ไก่
ดูดขุนเราขึ้นไปแล้วนะครับเราก็จำเป็นต้องขึ้นนะครับไปครับขุนขึ้นไป
จานไก่ดูแล้วไหมครับตรงนี้
พี่ไก่โดนโดนแต่นี้อ่ะ เอาขุนขึ้นจอจานนะแจ้ง
ไม่กินเราด้วยนะครับ ไม่กินเราด้วยนะครับ
อาจารย์ไก่ก็ช่วยตัวเองไปก่อนครับผมไม่มีไม่ได้เชียร์เลยว่าผมไปทำอะไรไม่กับแค่ของไก่มันดีนะมันกันแค่คอควาย
นั้นก็เอาเบี้ยจอจานดันขึ้นไปครับ
ผมรอแต้มนี้พี่ไก่อยู่นานมากเลยจริงๆนะเนี่ยเอาโคนกินม้าเลย
เอาโคนกินมา เราก็เอาโคนกินโคนครับ เอาโคนกินไม่เอาเบี้ยครับไม่เอาเบี้ยเอาโคนครับผมเอาเบี้ยคู่กลางสวยๆครับ
เอาม้ากินเบี้ยได้
เอาเบี้ยดันเบี้ยขึ้นไปครับเบี้ยงองูครับ
เฮ้ย ผมว่า แจ้งเลย นะม้าดักกินโคนนี่มัน ตัวคอม เรือ ไป
ไม่แต่มีคุณไม่ได้โดนเสียบ ลูกก็สุดเป็นคู่เลย มันเลยคราวนี้ตาต้า
เรือมางองูครับเรือยอหญิงไปงองู
อ่าประมาณกดแรงเกิดขึ้นแล้วครับผม
ไปครับขุนครับขุนขุนคอควายหกครับ
ใครถ้าถูกใจก็ส่งมาได้ได้ครับ
ขายเดี่ยวพันลี้นะครับ
เรียกกอไก่ขึ้นไปแจ้ง
ขายเดี่ยวพันลี้นะครับ เอาเสริมโคนขึ้นไปครับ คนคนจอจานหก
โดนแล้วมั้งเนี่ยพี่ไก่ ทิ้งมาดูทิ้งเข้าไป ทิ้งเข้าไป
จะโยนนะครับ จะมีการโยนเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ทิ้งไปเอาเม็ดโยนเข้าไปเลยแจ้งเม็ดไปงองูเลย เอาเม็ดโยนเข้าไปเลยแจ้ง
เม็ดมางองูนะครับ
เม็ดไปงองู
ซึ่งแน่นอนว่าอาจารย์ไก่เขาไม่กินถ้าเป็นแจ้งที่เขาจะเป็น
เขาไม่น่า กินกินเขาเสียโคนอีกอาจารย์อ่ะ
เขาไม่กินอะถูกแล้วต้องเป็นเสริมเข้าไปอีก
อืมดูอย่างนั้นนะเด็ก
ใช่ไหมมันต้องเป็นเสริมตรงนี้ ไปแล้ว
กิน กิน
เล็กโคนก็คุ้มนะแจ้ง
โคนไป
ถ้าโดนขึ้นมาพี่จะหั่นทิ้งนะ พี่กิน
กด
ไม่พี่เมย์มีสองแต้มถ้าไม่เดินเป็นใช่ไหมก็เดินคนตักแม่นมาเข้าไปเลย
โคนไป กิน
โคนขึ้นมาเลยเหรอ
ใช่ยอมที่พี่เมย์ตัดเลย แล้วก็ยอมเม็ดเสริม
เออ
ใช่ครับ ใช่ครับ เอาโคนดันขึ้นไปครับ
เออแจ้ง
โคนคอควายครับ เราไม่เปิดหน้าบ้านนะครับ เราไม่เปิดนะครับ
เออ กินแบบ
ถ้าเปิดแล้วสภาพจะไม่ดีนะครับ ขุนลอยขนาดนี้นะครับ
เดี๋ยวนะแต้มนี้พี่ไก่พลาดเปล่าครับ กินกินกิน เอาก่อน เอาเอา มาที่กอไก่สามครับแจ้ง
มากลับไปกอไก่สาม ถ้างั้นเราก็ต้องไปต่อนะครับ เอาเรือกินเบี้ยครับ กินเบี้ยกอไก่
โอ้มีพี่เอกตัว เอาเขากินเปล่าแจ้ง
นะกินข้าวจานกิน
กินเบี้ยครับ กินเบี้ย
ไปเดินไหนครับ
เรือกินเบี้ยกอไก่ครับ
เรือกินเขาเรือกินเบี้ยกอไก่สี่แจ้งเอาม้าเอาม้ากอไก่หัวโคนเลย
หวดมาแล้วนะครับ
ได้เบี้ยอีกตัวหนึ่งเห็นไหมแจ้งเขากินเรือเรากินลุกอีกทีหนึ่ง เอา ในลูกนี้แหละ
มันไม่แค่
ในลูกนี้แหละ
ไม่ได้นะผมว่า
ได้จังหวะ
เรือ
ใช่ไหม หรือเราจะให้เขากินมาเรือแจ้งเอาลูกกินโคนดีกว่านะ ถ้าเขากินเรือเราเอาเรือกิน
เอา เอาเรือกินเรือครับ
นะ อืม ให้มันกินลูกเลยมากิน อ่านั่นแหละ
เอาม้ากินนะครับ เอาม้ากินถ้างั้นก็ เอาเอาขุนติดครับขุนติดม้าครับ ขุนงองูหกครับ
เฮ้ยเดี๋ยวละแม่ อย่างนี้เราก็เอาม้ากลับมาลุก double อีกทีดีกว่าเว้ย
ครับผม
เอาเรือกินเรือเรือแจ้ง เอาโคนกินก็เอาเรือลุกเขาแล้วก็กินโคนคืน
ตอนนี้หมากเป็นอะไรต่ออะไรวะเนี่ย หมาก
วันนี้ผมเป็นต่อให้แข่งแล้ว
เท่าเท่าอยู่ เป็นต่อสัก เป็นต่อสักหมากก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่กินสิ
ไม่กินแค่ความสี่แล้วกินเป็นเข้าไปก่อนนะพี่เมย์
พี่ก็เน่าไง
ตอนที่เมย์อ่อยมาเข้าไปก่อนเป็นเข้าไปก่อนอ่ะ
พี่ก็เน่าไง
เมื่อกี้
ใช่ไหมถ้าไม่กินแค่ความสี่เข้าไปก่อน ดราม่าเลยนะผมว่า
เมื่อกี้ผมว่าผมจะเอาเรือกินม้าอยู่นะเมื่อกี้
พี่ไก่ทำทั้งเกมเลยนะเสียเพชรเมื่อกี้เขาปักโคนข้อมไม้อีก
ใช่ป่ะใช่ใช่นั่นแหละแต่นี่ไปกินเบี้ยตัวนี้ไง
เราอาศัยลูกชุลมุนอย่างนี้
ที่มันไม่จำเป็นต้องรีบกินอ่ะ กินเม็ดเข้าไปก่อนเลยดีกว่าเม็ดเข้าไปเลย ไปเข้าไปเลย กินสองก็กินไปต้องแค่ตัวนี้ก็เลย
เป็นสักม้าเป็นสักม้า
จ้องนะว่ามันจะได้ยินเสียงพี่ไหม จ้องนะว่ามันจะได้ยินเสียงพี่ไหม
เป็นสักม้า
ได้ยิน
ตาขาเลยตาขาเลย
กิน กิน
ท่านผู้ชมได้ยินเสียงผมไหมครับถ้าได้ยินฝากบอกหน่อยครับ
กินปั๊บเขากิน เขาลุก
เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อในช่องตัวเองครับ
เอาเรือมาคอควายครับ เฮ้ยไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาลุกอยู่ดีนะครับ กินกินเป็นรองทางเม็ดเม็ดก็ขึ้นมาเสียเบี้ยขอชอช้าง
ไปแก้เก่งเขาเลย
เขาลุกเราแน่แน่ กินเขาลุก หนีมานี่ ไปนี่ เขาไล่ กินลุกถอยกินไล่ม้าถอย จับ
ตอนนี้ถ้ากินม้าพี่ไก่ติดตาจนนะเพราะว่าถ้าพี่ไก่กินม้าผมเอาเม็ดกินลุกเลยพอพี่ไก่เอาโคนกินผมเอาเรือดักหลังผมจะใช้โคนลุกจบ
ปลาขับมาใช่ไหมอ่ะ
ใช่ มันมีแต้มเรือกักหลังอยู่
เอากินไปก่อนครับคนกินไป คนกินม้าครับคนกินม้าไป
ใช่ไหม
ครับผม ไม่ต้องการให้มีม้าสองตัวนะครับคนกินม้าไปเลยครับ เดี๋ยวจะโดนบีบมันตาที่แล้วนะครับ
เรือดักหลังเอาเบี้ยแก้ออกได้เนาะ เอาเบี้ยได้
แค่ไม่ได้
ได้เขาลอยเบี้ยออกได้แจ้ง
ไม่ได้ได้ไม่ได้หรอ
ได้มีแต้มลอยเบี้ยอยู่
ต้องรู้ไหม
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนดูโคนไว้ถ้าเกิดกินอ่ะ กินเรือดักหลัง เรือดักหลังเขาบอกเบี้ย กินให้กับว่าเราเล่นเราติดเม็ดกับม้าเลยนะเราได้แค่โคนกับเบี้ยเองไม่คุ้มว่ะม้าเลยนะ
ก็ต้องรู้แบบรู้อย่างเดียว
เรือลุกครับเรือลุกครับเรือลุกหน้าเรือลุกครับ
เมื่อกี้จานไก่ไม่กินเบี้ยก็ลอยไปให้กินฟรีเลย
ถูกถูก
ถูกปะ
ถูกครับ
เขายกมาลุก ลุกให้เขาตา เอาเอาลุกกินปลาแล้วก็ตรวจใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ถอยขุนกลับมาคอควายคอควายเจ็ดครับ
ไปที่ไหนครับ
ขุนคอควายเจ็ด
ออกไปเจ็ด
เอากินเข้าไปครับแจ้ง
ถอยม้ากลับมางองูครับ ถอยม้ากลับมางองูเจ็ดครับ ทิ้งเบี้ยริมทิ้งเบี้ยชอช้างให้กินเลยครับ
เอาเอาเรือลุกครับเรือลุก
ลุกอีกแล้วนะครับ เอาเรือลุกขุนขึ้น เอาขุนขึ้นไปครับคอควายครับคอควายหก
เอาเม็ดถอยกลับมาครับแจ้ง เม็ดถอยกลับมา
เอาเม็ดไปงองูครับ งองูหก
เดิน
ป้าของใครอ่ะพี่เจให้โอกาสเขาหน่อย
โคนโคนขึ้นครับโคนขึ้นขอชิงครับ
เอาเรือลุกจอจานไปหนึ่งดอกแล้วก็บอกเพื่อนกันครับ
สามสิบปีครับให้เข้าใจเอ่อไอ้คนละครึ่งแป๊บนึงครับ
สวัสดีครับคุณไก่ไก่นะครับ
TikTok กินเหมือนกันนะครับ
เขาโชว์ว่าขนาดนอนเล่นนะครับ ผมก็เอามั่งนะครับ
ไม่ใช่พี่ไก่
ผมก็เอามั่งนะครับ
ไม่ชอบติดตามกันที่
นี่
คือ อ๋อแล้วเหรอโอเคครับแป๊บนึงครับ
ผมแค่จะทำเผื่อไว้ว่าเดี๋ยววันหนึ่งถ้าเกิดไลฟ์บ้างเมื่อกี้มันไม่ได้ยินเสียงเลยลองดูครับ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนผมเข้าไปอยู่ไลฟ์เพื่อนผมก็เปิดเปิดกล้องอยู่ครับ ไม่อยากเปิดครับเดี๋ยวความความหล่อมันจะติดคนอื่นครับ
แต่พี่ไก่หล่อจริงพี่ไก่ผมว่าจะเปิดร้านอาหารนะพี่ไก่
ครับผม
ว่ามีโอกาสจะขอความรู้จากพี่ไก่นะครับ
ความรู้ด้านอาหาร ไม่มีครับ มีแต่เมียส่วนใหญ่จะเป็นภรรยาครับ
เอาเหรอเห็นพี่ไก่ต้มขาหมูอยู่
อ่า ต้มเขาเป็นคนปรุงเป็นคนทำทุกอย่างครับ
อืม
เขามาเรียกผมตอนตอนที่ให้ไปช้อนฟอง <laughs> เขาเรียกไปช้อนฟองอย่างเดียวนะครับ <laughs> วันก่อนไปกินที่อ่างทองก็พี่สาวกับพี่เขยก็เขาก็จะขอขอสูตรน้องฟ้านะครับ น้องฟ้าก็ค่ะ แล้วน้องฟ้าก็วางหูไปเลย <laughs> น้องฟ้าก็ได้สูตรนี้มาตอนเขาเขาไปช่วยขายขาหมูตอนอายุแปดขวบนะครับ
ก็ต่อเรือ แล้วต่อเรือ
แล้วเขาก็มาดัดแปลงไปเรื่อยๆนะครับ
คุณครับน้องเอขอบคุณครับ ส่งของขวัญให้หน่อยครับ
ดัดแปลงจนเข้าสู่ตัวเองครับ
อาขาวเดินครับ
เอาเรือลุกไปหนึ่งดอกครับ จอจานครับ แล้วบอกเพื่อนกันครับ
ลูกค้าก็เยอะครับแล้วหมาลูกก็อยากจะเดินครับเอาเดินครับเดินครับอาจารย์ทั้งคู่ครับเดินครับเดินครับ
เอาเรือลุกจอจานครับ จอจานแปดเข้าไปครับ เอาเรือเรือยอเรือยอหญิงไปลุกที่จอจานครับ
ได้ไหมครับ
จอหญิงลุกที่จอจานครับ รุก บักเข้าไปหนึ่งดอกครับ ขอสักทีนะครับ
เอาขุนขึ้นในงองูครับ
เข้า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 ค่ะเข้าค่ะมันจะขึ้นเตือนมาเลยเวลาเขาสแกนแล้วมันจะขึ้นมาเลยว่าเขาเท่าไหร่เท่าไหร่มันจะบอกครับภรรยาครับอย่างนั้นแหละครับ จังหวะนี้ดูอาจารย์ไก่ก็แย่ๆอยู่นะครับอาจารย์ไก่ครับ
เอา เอาเบี้ยครับ เบี้ยชอช้างแทงไล่โคนไหมครับ
ไล่เลยครับ
ไล่เลยครับ
น่าจะเข้าไปเลยหรือเปล่าครับ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอา เอาโคนกลับไปครับ
ไม่เข้าครับถ้าเป็นเราเข้าแล้วครับไม่นอน
ขยับเรือมาชอชิงครับ กันม้าเขาขยายนะครับ
เอาม้าไปขอไข่
เขาจะมารุกเราหนึ่งดอกนะครับ รุกเราหนึ่งดอกเราก็ติดเลยนะครับ นะครับ งั้นก็ยกม้ายกม้าไปทางนี้ ยกม้าไปฉอชิง
ไปปัดไตแป๊บเดียวกลับมาไม่ค่อยเหลือแล้วนะครับผมจากจันไก่ครับ เริ่มจะหมดไปทีละนิดทีละหน่อยครับ
ยกม้าไปฉอชิงครับฉอชิงหกครับ เฮ้ยตัวยังเหลือเท่ากันอยู่เลยน้องโด
เอา
คนหนึ่งก็นอนเล่นครับคนหนึ่งก็ยืนเล่นครับ
นั่งครับนั่งครับ
คนหนึ่งก็นั่งเดินครับ
ผมต้องตั้งกระดานเอียงๆนะครับเพราะว่า จะได้วางตัวที่ถูกครับ
เอา เรือมาที่ชอช้างเจ็ดครับ
ใช่ครับโคตัวหนึ่งเท่ากันตรงไหนครับอาจารย์ครับ
เรือดำมาชอช้างเจ็ด
เดือดเหลือเกินครับ เดือดปุดๆเลยครับ
นี่เราผัดไทยไม่สู้อยู่เนี่ย
เดี๋ยวครับรอไปก่อนครับแอดมินแจ้งก็จะกินผัดไทยครับแต่รอไปก่อนกินกินนี่เหรอ กินบ้านโอเครอไปครับเดี๋ยว
เอาม้ากลับมางองูครับ
ใกล้ๆจะจบกิน
เอาม้ากลับมางองูครับ ม้ากลับมางองู
อย่างเดียว
ขังเรือไว้ก่อนครับ
เอาม้าลุกเลยครับอย่างนี้พี่ไก่พลาดแล้วมั้งครับเนี่ย
มารุกถ้างั้นก็ขยับขุนมาคอควายครับ
ไปไปไหนครับ
คอควายครับถอยลงมาครับถอยหลังมา
เปิดเบี้ยขึ้นไปที่กองควายครับ
มาแล้วนะครับเขามาแล้ว
ไม่มีแต้มลงแต้มลอยลอยของงูของไข่ไม่มีหรอ มันไม่มีหรอกมันเดินฟรีเขาไม่เดินด้วยหรอก
ก็จำเป็นต้องกินนะครับกิน มาขนาดนี้ก็ต้องกินกันนะครับ
เอาม้ากินเหรอพี่แม่ ม้ากินเลยครับมันมีแต้มลุกคาดอยู่ ไก่เก้าฟ้า
เอาเรือไปฉอชิงนะครับฉอชิงหก
พี่ไก่แพ้อีกทีนะพี่ไก่เรือมาฉอชิงทีนะพี่
ฉอชิงหกครับ
อ๋อนึกว่ากดขุนนะกดขุนผมลอยเม็ดเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หลบมาตานี้นะครับผูกเบี้ยในตัวนะครับป้องกันตาลุกคาดนะครับในอนาคตนะครับ
เอาโคนขึ้นไปตรงๆครับโคนจอจานครับ ไม่เป็นไรไม่
โคนจอจานจะมาปักเราแล้วนะครับ
เออไม่ต้องลอยหรอกโคนจอจานไปเลย
ถ้างั้นก็ต้องเดินเดินขุนขึ้นไป ก็ลุก เอาขุนขึ้นไปคอควายหกครับ
เอาเขาเสียม้าฟรีป่ะเนี่ยลอยโคนเข้าไปม้าฟรีไหมนะพี่ไก่
รอยโคนก็แลกกัน
เอาม้าตีลุกเข้าไปอีกทีหนึ่งที่กอไก่ห้า ม้าตีกอไก่ห้า
ไปอีกแล้วนะครับ ก็ติดกินม้าซะเลยนี่
ติดกันมาก็โดนขับหมดแน่นอนครับพี่ม้าแต่ทางม้าลงของเจ็ด แน่นอนพี่เตครับ แม่ได้
เอาขุนไปขอไข่ครับขอไข่ห้าทิ้งม้าไปเลยครับ
ไม่เอาแล้วมันไม่เอาแล้ว
แล้วเดี๋ยวให้ไม่ตามเขาดี
เอาเรือก็แค่
ไปนะ
ครับผม
แบบนี้
ทิ้งแล้วครับภาระมันเยอะเหลือเกินครับ น้องเมย์ก็พยายามให้เราเดินตามที่เขาต้องการครับ ไม่ไหวจะเคลียร์ครับ
เอ่อเอา ม้ากลับมาจับใหม่อีกรอบนึงครับที่คอควายครับ
จะกินเม็ดเราอีกแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ จุดห้าจุดสอง
ที่จะต้องจะลอยโคนแล้ว
ไปทางนู้นอีกนะครับไปทางนู้นอีกขึ้นไป กด โยน ไปครับม้าไปต่อนะครับขอไข่หกครับ แม่ม้าเราไม่มีบทบาทเลยนะครับ ม้าเราไม่มีบทบาทเลย
กินเลยทีเนี้ยเอาเอาเรือไปกดม้าที่ขอไข่ครับ เจอเม็ดผมกินเม็ดเจอม้าผมกินม้าเจอเรือผมกินหมด
โอเคนะงั้นก็เอาเอาเม็ดเข้าไปต่อกันครับ
เอาเม็ดเข้าไปเลยครับ
ตอนนี้เราเป็นรองโคนตัวหนึ่งเลยเหรอ กินครับ เอาขุนกินครับ
เอาเรือกินม้าบังคับเลยหรือเปล่าครับ
ม้ากินม้าก็พอแล้วครับ
ถอยขุนมา ถอยขุนลงมาไม่กินครับถอยขุนมา ถอยขุนมาจับกินเรือครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว มาครับจังหวะยังไม่ไปก่อนครับ
ถอยขุนมาจับกินเรือครับ เราไม่กินม้าครับถอยขุนมาถอยขุนลงมา
อะไรนะ นี่ครับ
หาเสมอด้วยด่วนนะครับ ตอนนี้เป็นรองม้ากับโคนนะครับ
ม้าไปกองห้าครับ ม้าไปกองห้าครับ
ไม่ได้กินแล้วครับอาจารย์ไก่ครับ
มาเรื่องแล้วครับ อ่าเรียบร้อยครับแต้มนี้นะครับ ถ้ากินก็แพ้อยู่ดีครับเพราะว่าจะโดนโคนบีบนะครับ โอเคครับยอมแพ้ครับ